สวัสดีค่ะ ในช่วงที่อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะ เราจะคิดถึงต้นไม้ที่มีออกซิเจนเยอะๆนะคะ และยาก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ชอบปลูกต้นไม้ ซึ่งจะทำให้เป็นการเพิ่มออกซิเจนในอากาศ ยาจะชอบเลี้ยงต้นแคคตัสมากเลยค่ะ นอกจากชอบต้นไม้แล้วก็ชอบซื้อกระถางต้นไม้ลายสวยๆด้วยค่ะ วันนี้ยาจะมาทำกระถางแคคตัสจากปูนปลาสเตอร์นะคะ มีปูนปลาสเตอร์ น้ำที่เอาไว้ผสมปูนนะคะ เตรียมแก้วสำหรับทำเป็นพิมพ์ ก็คือกระถางต้องมีวง ต้องมีแก้วที่เป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่กว่า เพื่อที่จะทำเป็นพิมพ์นะคะ เวลาทำเราก็จะใช้แก้วอันเล็กซ้อนลงไปในแก้วอันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครสะดวกซื้อเป็นพิมพ์ซิลิโคนก็มีขายค่ะ จะใส่ไอเดียเพิ่มก็คือจะมีดอกไม้เอาไว้ตกแต่งกระถางด้านนอกนะคะ ให้เป็นลวดลาย ก็จะมี แล้วก็มีกาวสองหน้าเอาไว้ยึดกระถาง เอาไว้ยึดดอกไม้ตกแต่งให้อยู่ด้านนอก เริ่มจากการผสมปูนค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ น้ำอาจจะน้อยเกินไปเราก็ค่อยๆเติมนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นตกแต่งกระถางด้านนอกด้วยดอกไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ ถ้าใครไม่ถนัดก็ถอดถุงมือก่อนได้ค่ะ ตั้งใจว่าจะให้มีดอกไม้อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ก็ติดลงไป ก็ดึงออกก็จะได้ลวดลายประมาณนี้ตามที่เราออกแบบเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะเทปูนลงไปในแก้ว แล้วก็เอาแก้วที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นกระถางวงใน ปูนเซ็ตตัวเร็วมากค่ะ ต้องเติมน้ำอีกนิดนึง ถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์ก็คือให้ผสมไปทางเหลวๆนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าปูนปลาสเตอร์จะแห้งเร็ว ปูนปลาสเตอร์ตามร้านทั่วไปมีขายนะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ บาทค่ะ จะเป็นร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปอะค่ะ ผสมแล้วต้องรีบใช้นะคะ เพราะปูนจะแข็งตัวเร็วมาก แข็งตัวเร็วมากจริงๆ ยังไงดี ปรากฏว่าไม่สำเร็จนะคะ คือปูนแข็งตัวเร็วมากค่ะ ทำไม่ทัน งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นใช้ ใช้แก้วนี้ใหม่ พยายามจะเอาดอกไม้ออกมานะคะ เลอะเทอะหมดแล้ว โอเค ยังได้อยู่นะ ก็เปลี่ยนเป็นผสมปูนลงไปในแก้วที่เราต้องการที่จะทำเป็นกระถางทีเดียวเลยค่ะ ใส่ปูนให้ได้ประมาณครึ่งค่อนประมาณค่อนหนึ่งของ ของความสูงของกระถางที่เราที่เราจะทำนะคะ ก็คือเกินครึ่งหนึ่งอะค่ะ เนื้อปูนต้องเกินครึ่งหนึ่งของกระถางที่เราทำ แล้วก็เติมน้ำส่วนที่เหลือ หรือจะเติมปูนประมาณสองส่วนสาม แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็เติมน้ำอีกหนึ่งส่วน ต้องค่อยๆแกะนะคะ เพราะว่าค่อนข้างแกะยาก <laughs> ก็จะบินๆหน่อย อืม นี่ก็คือที่ได้มานะคะ เนื่องจากว่าตอนที่ยาใส่เป็นดอกไม้แห้งอะค่ะ เพื่อจะทำลวดลายแล้วทีนี้ แล้วพอหลังจากนั้นพอเทปูนลงไปไม่รู้ดอกไม้หายไปไหน น่าจะอยู่ข้างในนี้ น่าจะหลุดออกจากกาวสองหน้าค่ะ ก็เลยไม่เห็นลวดลายเลย ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาวาดลวดลายเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะใช้มุมที่มี กระถาง คือถ้าใครอยากจะให้สวยงามก็คือเอากระดาษทรายมาขัดรอบๆนี้ก็ได้ ให้ ให้ ให้ดูแบบว่า เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ แต่ว่ายาชอบแบบนี้ มันดูเป็นธรรมชาติดี แล้วเดี๋ยวยาจะระบายสีลงไปตรงนี้ ลวดลายตามที่เราชอบเลย โดยส่วนมากแล้ว ใครจะใส่ไอเดียอะไรก็ได้นะคะเนี่ย มันเป็นการได้ระบาย งานศิลปะ นี่คือลวดลายที่ยาวาดนะคะ ถ้าใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เลยนะจริงๆ ชอบแบบไหนก็ เนี่ย อย่างนี่มีกากเพชรอยู่ก็ว่าจะ โอ๊ย มีกากเพชรอยู่ก็จะใส่กากเพชรลงไป ถ้าใครมีเป็นกาวที่เป็นกากเพชรก็ดี แต่อันนี้คือใช้เป็น วิธีการโรย โรยกากเพชรลงไป คือแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยว่าจะใส่แบบไหนตกแต่งแบบไหน ใช้ดอกไม้แห้งมาทากาวแล้วก็ติดซ้ำอีกครั้งก็ได้ นี่ ดูเป็นดวงจันทร์ ตรงนี้ก็ดวงอาทิตย์ เสร็จแล้วก็ใส่แคคตัสลงไปค่ะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะไปขังอยู่ในนี้ นี่คือข้างใน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ยาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ